สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆนะครับพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน EP ที่ 122 ครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็เหมือนเดิมครับ เบอร์โทรก็ 0900623762 ID Line นะพี่ PONG 190990 มีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกๆท่าน สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนในไลน์กันในซองตรงนี้เลยพี่ๆนะครับ จะได้มาทักไลน์กันขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับพี่ๆเนาะโอเคนะครับ วันนี้ก็ได้เหมามาชุดหนึ่งพี่ๆรับชมกันนะครับ วันนี้ก็หลากหลายรายการนะครับ เริ่มต้นที่100 บาทนะครับพี่ๆเริ่มต้นที่100 บาท อ่ะอันนี้เลยแล้วกันนะครับ รายการที่1นะไหนๆก็หยิบเข้ามือมาแล้วองค์นี้เป็นเบี้ยนะแต่ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะ เริ่มต้นให้100 บาทครับพี่ๆองค์นี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะ เริ่มต้นที่100 บาทครับ รายการที่1ครับพี่ๆเป็นเบี้ยนี่ไม่ทราบหลวงพ่อพี่ อันนี้เอา100 เดียวครับ สตาร์ทให้เบาๆนะ นี่ครับ100 เดียวรายการที่1นะเป็นเบี้ยครับ ไม่ทราบหลวงพ่อ เอา100 เดียววันนี้ได้สร้อยพร้อมกับอันนี้มาด้วยนะ พ่อเงินนะครับสร้อย นะครับ ได้มีดมานี่ครับได้สร้อยมาด้วยนะ ไม่รู้เป็นเนี่ยครับ แต่เจ้าของเดิมซื้อมาเป็นเนื้องาเลยนะ ผมว่าเม็ดพวกนี้น่าจะใช่ เม็ดตรงเนี้ยน่าจะใช่อยู่นะครับพี่ๆเนี่ยลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดไม่แพงแต่เจ้าของก็ซื้อมาค่อนข้างที่จะ ปาดเหงื่อพอสมควรนะครับ รายการที่2ครับพี่ๆ100 บาทจะเป็นพระแม่ย่าบุญเรือนครับพี่ๆองค์นี้เป็นพระพุทโธน้อยวัดอาวุธ พระพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้อันนี้รายการที่2เอา100 บาท ไม่ได้ลงเมื่อวานไม่ได้ลงเมื่อเช้าไม่ได้ลงด้วยนะพี่นี่ลองดูนะ เผื่อสนใจนะครับเอา100 บาทกับพี่ๆพระแม่ย่าบุญเรือนวันนี้จัดให้30 กว่ารายการ จัดไปเต็มๆเลยนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่3นะครับ รายการที่3จะเป็นอันนี้ละกันนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะออกเป็นสาเงินเลยพี่ๆเดี๋ยวตัดให้ชมนะครับออกเป็นสาเงินเลยองค์นี้ รายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ออกเป็นสาเงินเลยเก่าดีองค์นี้พี่ๆนี่ครับองค์นี้เอา200 บาทครับพี่ๆเอา200 บาท นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะออกเป็นสาเงินเลยเอา200 บาทครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการที่3นะครับเอา200 บาท รายการที่4นะครับรายการที่4จะเป็น อันนี้ละกันนะครับพี่ๆรายการที่4จะเป็นปู่ทวดนะครับปู่ทวด อันนี้อะไรเอ่ยเดี๋ยว ปู่ทวดหลวงปู่ดูครับพี่ๆเอา200 บาทครับพี่ๆปู่ทวดหลวงปู่ดูวัดสแก เอา200 บาทครับเหรียญปี32นั่งบัวครับวัดสแกองค์นี้อยุธยาเอา200 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ รีบทักรีบโทรกันมาได้รายการที่4 รายการที่5จะเป็นพระราชบุรีองค์นี้ไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อปั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ นี่ครับอันนี้เก่าๆเดียวนี้ปั๊มก็เหมือนเป็นข้างแบบข้างกระบอกไปอันนี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาท เป็นหลวงพ่อเลยไม่รู้สายราชบุรีเอา300 บาทรายการที่5นะครับพี่ๆรายการที่5เอา300 บาทครับ รายการที่6รายการที่6องค์นี้เลยนี้ได้สวยแชมป์มาเลยพี่ๆสวยแชมป์เลยนะ หน้าทอครับองค์นี้ปู่ทวดหน้าทอ สวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้เอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือหน้าทอทหารนะครับเอา500 บาทองค์นี้สวยมากๆขอบด้านบนมีรอยแตกนะตามฟอร์มเลยครับพี่ๆนี่ครับมีทอทหารด้านล่างนะครับชัดเจนนะองค์นี้รายการที่6นะครับเอา500 บาทครับพี่ๆมีเสาอากาศด้วยนะครับพี่มีเสาอากาศด้วยนะ เอา500 บาท รายการที่7นะครับรายการที่7จะเป็นพระ อันนี้ผมดูเป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะ เอา300 บาทครับพี่ๆวัดบางกระเบารายการที่7ไปไวนิดนึงเพราะว่าพระเยอะวันนี้พี่ๆรายการที่7เอา300 บาทครับพี่ๆกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับนี่ เอา300 บาท กิ่งพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับพี่ๆเอา300 บาทวันนี้วันเสาร์เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับพี่ๆอาจจะมาสายนิดนึงนะวันเสาร์ นะครับเอา300 บาทครับพ่อจาด รายการที่8นะครับไปเหรียญนครสวรรค์หลวงปู่ศรีหน้าแก่ครับพี่ๆสวยงามมากๆครับปู่ศรีหน้าแก่ ปี19ผิวไฟสวยงามเด้งๆเลยพี่ๆองค์นี้นะครับเหรียญปู่ศรีหน้าแก่เอา600 บาทครับพี่ๆนี่ องค์นี้ถือว่าฟอร์มน่ารักมากๆครับพี่ๆแต่พระแทบแบบผิวพรรณวันนะนี่คือแบบสวยงามมากๆครับเอา600 บาทครับ รายการที่8ปี19หน้าแก่นะปู่ศรีเขาทำบุญนาคสวยจริงๆพระเก็บเก่าเก็บเดิมๆเลยครับพี่ๆเก่าเก็บเดิมๆเลยหน้าแก่ปู่ศรี นะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ นครราชสีมาวัดสระแก้วครับ นี่ครับพี่ๆเอา300 บาทปี21ธนาคารศรีนคร เอา300 บาทปี21ธนาคารศรีนครสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆองค์นี้ สระแก้ว นะครับรายการที่9นะครับพ่อคูณเนาะ300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อไป รายการที่10นะครับรายการที่10จะเป็น พระหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆอันนี้เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะนึกชื่อไม่ออกแต่รู้ว่าเป็นหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆองค์นี้ รู้ว่าเป็นหลวงปู่บุญเนี่ยครับ องค์นี้เอา400 บาทครับรายการที่10นะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วเนี่ยแต่ไม่แน่ใจพิมพ์ไม่แน่ใจ นั่นนะชื่อว่าอะไรนะครับเอา400บาทครับรายการที่10หลวงปู่บุญเนาะรายการที่11นะครับรายการที่11จะเป็น ปู่ทวดเนื้อว่านปี97พี่ๆนี่ครับ สวยงามหิ่งๆแล้วพี่ๆองค์นี้นะปู่ทวดว่านปี97เอา400บาทครับพี่ๆรายการที่11เอา400บาทนะครับปู่ทวดว่านปี97นี่ครับ นี่ เก่าๆดีจังเลยพี่ๆนะครับลองดูนะรายการที่11ปู่ทวดว่านนะขายขึ้นเพียบเลย เอา400บาทรายการที่12ได้พ่อกวย21หนุมานมาพี่ๆแต่สภาพผ่านใช้มาพอสมควรเอา300บาทครับ เห็นมีเส้นบั่งตรงนี้นะนี่เส้นบั่งตรงขอบตัดนะ ชัดพอสมควรนะครับเอา300บาทครับพี่ๆเอา300บาทนะครับเส้นบั่งขอบตัดชัดดีนะครับพี่ๆแต่สภาพใช้น่ารักนะครับหนุมานปี21 300บาทรายการต่อไปรายการที่13จะเป็นพระสมเด็จแกะตลับทองมาพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะบางคนว่าเป็น คล้ายๆเป็นสมเด็จอรหังหรือเปล่าไม่แน่ใจอรหังจะมี ตัวอักขระเขียนข้างหลังเนาะอันเนี้ย13นะครับ นี่ครับพี่ๆอันนี้เอา400บาทครับพี่ๆสมเด็จนะ เอา400บาทครับพี่ๆนี่ครับเนื้อเก่ามากๆเลย เหมือนพิมพ์เจดีแล้วกันผมตีเป็นพิมพ์เจดีแล้วกันพี่ๆ แต่เนื้อเก่าดีผมชอบนะครับนี่ เอา400บาทครับพี่ๆเจดี เอา400บาทรายการที่14นะครับรายการที่14จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เนื้อเก่าเนื้อเน่าดีจังเลยพี่ๆรายการที่4นะเนื้อเก่าเนื้อเน่าดีจังวัดระฆัง ส่องเนื้อดูเนี่ยพี่ๆเอา300บาทครับพี่ๆสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆองค์นี้เนื้อ นี่ฟอร์มพิมพ์สวยนะซุ้มตัดโค้งชัดมากๆครับ รายการ14เอา300บาทครับพี่ๆนี่ครับ รายการ15รายการ15จะเป็นอันนี้ละกันเขาเรียกเหรียญหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยว นึกชื่อไม่ออกนะครับ นี่ อุปชารอด พระอุปชารอดนะครับพี่ๆนี่ครับ เหรียญพระอุปชารอด เนี่ยครับเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ สวยงามนะออกเป็นเนื้อเงินเลยพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินเลยนะ เอา300บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ พระอุปชารอดนะหลวงปู่รอดไหมผมไม่แน่ใจเอา300บาทรายการที่15รายการที่16นะครับรายการที่16จะเป็น พระแม่ย่าบุญเรือนครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมองค์นี้ เดี๋ยวผมแกะตัดให้ดูดีกว่า พระพุทโธน้อยนะครับแม่ย่าบุญเรือน องค์นี้เลยพี่ๆเอา200 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ พระพุทโธน้อยแม่ย่าบุญเรือนเอา200 บาทครับ นี่เก่าๆดิองค์นี้ถือว่าหิ่งๆเลยครับพี่ๆรายการที่16นะครับรายการที่16รายการที่17รายการที่17จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆนี่ เหมามานะพี่ๆราคาเข้ากันไปองค์นี้จะเป็นพระขุนแผนพายเดี่ยวนะพี่ๆนี่ครับหิ่งๆเลยองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆขุนแผนพายเดี่ยวนะองค์นี้บ้านกลางเลยครับ โอ้องค์นี้สวยงามมากๆครับขุนแผนพายเดี่ยวบ้านกลาง นี่ครับ สวยงามสวยงามองค์นี้ พายเดี่ยวเอา300 บาทครับพี่ๆเอา300 บาทรายการที่17รายการที่18จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เลยพี่ๆนี่ครับโอ้ องค์นี้สวยงามมากๆครับ รายการที่18เป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับองค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆนี่ครับพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอา400 บาทครับตลับจิวเวลรี่1ใบ จมูกสวยมากครับองค์นี้พี่ๆขี้ตาสามชายนะครับ นี่เอา400 บาทพี่ๆขี้ตา หลวงพ่อเงินนะครับรายการต่อไป รายการที่19จะกะลาราหูแกะนะครับนี่ กะลาราหูแกะนะครับพี่ๆเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ กะลาราหูแกะ นี่ครับน่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยอ่ะหลวงพ่อน้อย นะครับวัดศรีสะทองนะเด่นเรื่องกะลาราหูอยู่แล้ว19นะรายการนี้พี่ๆสนใจยังไงรีบทักรีบโทรมานะครับพี่ๆสนใจยังไงรีบทักรีบโทรมาได้นะเพราะว่า เผื่อใจตรงกัน องค์เดียวกันนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่20จะเป็นเหรียญร5พระจุลจอมพระ จุฬาลงกรณ์นะครับ สยามมินนะ นี่ครับหลังช้างสามเสียนองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆ20นะ20เอา300 บาทครับ เอา300 บาทรายการที่20นะครับเอา300 บาท รายการที่21นะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นปู่ทวด อะไรนะ วัดปราสาทบุญญาวาสครับพี่ๆเนื้อขาวเป็นเตารีดเนื้อขาวผงว่านผงเป็นผงขาวๆแล้วกันพี่ นี่ครับ อันนี้เอาไป400 บาทครับพี่ๆเอานี้เอา400 บาท ปู่ทวดสีขาวนะเนื้อขาววัดปราสาทบุญญาวาส นี่ครับนี่ครับลองดูนะ เผื่อถูกใจนะครับพี่ๆนี่ วัดปราสาทบุญญาวาส21 22นะครับ22จะเป็นเหรียญนครสวรรค์พี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ผมดูเป็นคล้ายๆเป็นทองแดงเลยนะซึ่งทองแดงเนี่ยหายากนะเหรียญรุ่นเนี้ย แจกทานแต่น่าจะเป็นทองแดงหรือทองเหลืองผมไม่แน่ใจแล้วกัน เนี่ยครับเหรียญนี้เอา ผมเอา500 บาทแล้วกันครับพี่ๆเหรียญจากฐานนะนี่ได้เหมามาอีกที เอา500 บาทแล้วกันครับพี่ๆเหรียญพ่อพรหมนะเหรียญที่ระลึกเหรียญเป็นเหรียญจากฐานนะแต่ว่า โอ้เลี่ยมแบบนี้นะพี่ๆเอา500 บาทครับพี่ๆลองดูนะรายการต่อไปรายการที่20เท่าไหร่เอ่ย23นะครับ23จะเป็นพระกุณชินเอ๊ะ เขาบอกชื่อมาผมก็จำชื่อไม่ได้ เจ้าของเดิม เนี่ยครับพระกุเนื้อชินองค์นี้เอา300 บาทแล้วกันครับพี่ นึกชื่อไม่ออกเอา300 บาทแล้วกันครับเป็นพระกุเนื้อชินนะ เนี่ยครับพี่ๆลองดูนะเพื่อถูกใจ เอา300 บาทแล้วกันครับองค์นี้นี่ผมไม่ทราบที่นะแต่ว่ามีชื่ออยู่นะแต่นึกไม่ออกนะครับ23นะครับต่อไป24 24จะเป็นพระเปิมนะครับ พระเปิมเนาะพระเปิมในองค์ใหญ่ๆเอา300 บาทครับพี่ๆ24เป็นพระเปิมนะครับเอา300 บาทพี่ๆ เนี่ยครับพี่ๆเอา300 บาทพระเปิม นะครับนี่เก่าดีนะเนื้อเก่าดี เอา300 บาทครับพระเปิมพระเปิม รายการต่อไปรายการ25ครับ25จะเป็นอันนี้นี่เขาเรียกว่า ปู่ทวดนะครับเป็นปู่ทวดสบู่เลือดนะผมไม่แน่ใจนะปู่ทวด นี่ครับอันนี้เอา300 บาทแล้วกันครับ25เอา300 บาท เป็นปู่ทวดเนื้อว่านออกสบู่เลือดนะแต่องค์นี้เนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆเนี่ยครับเอา300 บาท ปู่ทวดนะครับ องค์นี้เอา300 บาท25 26 26จะเป็นราหูแกะอันนี้น่าจะเป็นเนื้องาผมว่า อันนี้น่าจะเป็นเนื้องานะราหูแกะเอา500 บาทครับองค์นี้เสมาเป็นผมว่าเป็นเนื้อแผ่นงาไหม เอา500 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้นะ ราหูเสมาแกะ26 27นะครับรายการที่27 27จะเป็น นี่องค์นี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อยู่ในตลับเลี่ยม1ใบสวยงามมากๆครับองค์นี้27เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ หลวงพ่อเงินนะครับนี่อยู่ในตลับเลี่ยม1ใบพิมพ์นิยมด้วยเอา600บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับอย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับ พ่อเงินนะครับพี่ๆ27เอา600บาทรายการต่อไปรายการที่28นะครับ28จะเป็น นี่องค์นี้มีสมเด็จเก่าๆมานำเสนอ สมเด็จแกะตลับมานะองค์นี้สวยงามมากนะครับพี่ๆไม่แน่ใจพิมพ์นะแต่เก่าดีพี่ๆองค์นี้ นี่ครับสมเด็จพระสมเด็จเอาองค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆ28นะครับนี่สมเด็จนะ ร่องไหลลึกครับองค์นี้แล้วก็ เม็ดมวลสารเพียบเลยพี่ๆซุ้มนี่หนาเป็นแท่งเลยครับ พระสมเด็จเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ28นะครับ28พระสมเด็จเอา300บาทครับองค์นี้ รายการต่อไปรายการที่29นะครับ29จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดกลัดไม่ขีดพี่ๆเขาเรียกกลัดไม่ขีดกล่องไม่ขีดเนาะ หลวงปู่ทวดกลัดไม่ขีดนี่ครับพี่ๆกล่องไม่ขีด เอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆ29โอ้องค์นี้พระฟอร์มสวยมากๆเลย นะครับเอา400บาทแล้วกันพี่ๆนะครับเอา400บาท พระปู่ทวดรายการ29เนาะ เอา400บาท นี่ครับ นี่ รายการที่30จะเป็นพระปู่ทวดเตารีด นวโรหะครับพี่ๆ ปู่ทวดเตารีดนวโรหะองค์นี้จะเป็น เฉลิมพลนะตอกฉอชิงนะครับพี่ๆนี่ เฉลิมพลตอกฉอชิง นี่ครับพี่ๆโอ้โหองค์นี้สวยงามมากๆครับ เฉลิมพลตอกฉอชิงนะครับพี่ๆนี่ครับจมูกโด่งๆเลยพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยเนื้อนวะนะครับเตารีดปู่ทวดนะครับพี่ๆนี่โอ้โหนี่ฟอร์มสวยมากดูใต้ฐานนะ นี่ครับองค์นี้ผมเปิดไว้ 1,000 บาทครับพี่ๆอันนี้ผมเปิดไว้ 1,000 บาทเฉลิมพลกิ่งนวโลหะปู่ทวด นะครับรายการที่30รายการที่31นะครับรายการที่31 31จะเป็นเหรียญอันนี้ได้บ้านๆมานี่ นะครับเป็นเหรียญพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆนี่มีนุมีสายพ่อผม FC นะครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่แต่พระฟอร์มสวยมากๆเลยนะ องค์นี้เอา400บาทครับผิวไฟสวยมากๆ31นะครับพี่ๆพระเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญช่อรองมณฑปนะเอา400บาทพี่ๆ แบ่งๆบางๆเบาๆนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่32นะครับ รายการที่32จะเป็นชุดเบี้ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะเบี้ย อันนี้พิสมรนะผมไม่แน่ใจนะเอา200บาทแล้วกันนะชุดอย่างนี้นะไม่แน่ใจนะพี่ๆมีเบี้ยมีพิสมร เนี่ยครับเหมือนมีคล้ายๆเป็นลูกถัก เอา200บาทครับพี่ๆเอา200บาทเนาะ32นะชุดพิสมรชุดเบี้ย33นะครับ33นี่ได้เพราะเงินผิวสวยๆนะผิวออกเป็นเกล็ด เป็นมะละมะละเลยพี่ๆนี่ครับ33เพราะโอ้โห ผิวสวยงามมากๆเลยครับพี่องค์นี้ผิวสวยงามมากๆครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้เบ้าอยู่เลยพี่ๆเอา500บาทครับองค์นี้พี่ๆ33นะ พิมพ์ขี้ตานะแต่คาบขี้เบ้าบานเลยพี่ๆนี่เพียบเลย สวยงามมากๆครับองค์นี้ เอา500บาทครับ องค์นี้เอา500บาทพี่ๆ33พ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา34จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆ34นำเสนอองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆเป็นปู่ทวดเตารี 05A นะครับพี่ๆนี่ องค์นี้ก็มีคราบขี้เบ้าอยู่ หลังเป็นแอ่งเลยนะหลังเป็นแอ่งเลยนะพี่ๆเนี่ยครับคราบขี้เบ้าสวยงามมากๆครับปู่ทวด 05A องค์นี้เอา500บาทครับพี่ๆนี่ เอา500บาทครับองค์นี้นะ นี่ครับ 05A เตารีดนะครับหลวงปู่ทวดพระนิรันตราย คราบขี้เบ้าพอมีนะนี่ครับ สวยงามมากๆครับ34ปู่ทวดนะครับเอา500บาท รายการต่อไป36นะครับ36เป็นพระกุเนื้อชินนะครับพี่ๆนี่ เขาเรียกเป็นพระร่วงยืนนะพระร่วงยืนเก่ามากพี่ๆองค์นี้เอา300บาทแล้วกัน พระร่วงยืน เอา300บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้นะ เป็นพระร่วงยืนเอา300บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะ รีบทักรีบโทรกันมาได้นะครับ เอา300บาทครับพระร่วงยืนนะ35นะครับ36เป็นปิดตาสายปุกแก้วเลี่ยมแปะตังนะครับเลี่ยมขอบเงินบางๆเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้36นะครับปุกแก้ว นะครับปิดตาเนื้อแบบ ออกเป็นผงแบบเนี้ยพี่ ลงรักปิดทองเก่าๆเอา400บาทพี่ๆลองดูนะ สนใจเท่าไหร่ก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้37นะครับ37 37จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆ37เป็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้ ฟอร์มสวยมากๆครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมนะพี่ๆ37นะครับแล้วก็38สร้อย39ก็เป็นมีดเนาะเดี๋ยวเราไล่ไปให้นะครับ นี่ครับองค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆองค์นี้สมเด็จสวยงามมากๆครับ วัดระฆังองค์นี้ นี่ครับพี่ๆฟอร์มเต็มสวยงามครับด้านข้าง ด้านหลังนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นรอยปาดๆนิดนึงนะ ปาดกระดานนะผมว่านะครับ เอา700บาทครับพี่ๆองค์นี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สวยงามฟอร์มสวยมากๆพี่ๆเอา700บาทครับพี่ๆนะสนใจยังไงก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้37สมเด็จวัดระฆัง38สร้อยเนี่ยครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะ อันนี้บวกพระด้วยนะพี่ๆพระอย่างนี้ก็600-700นะสร้อยด้วยเอาแต่ผมว่าเม็ดนะผมว่าน่าจะเป็นงานะน่าจะเป็นงา ไม่แน่ใจแต่เนี่ยครับพี่ๆทั้งสร้อยทั้งพระผมเอา900บาทกับพี่ๆนะ ถัวเฉลี่ยกันนะครับพี่ๆนะขายยกเลยนะทั้งสร้อยทั้งพระเอา900บาทพี่ๆสวยงามมากๆยาวนะยาวคล้องศีรษะได้สบายพี่เม็ด2เม็ดนี่ สวยจริงสวยจริง สวยทุกเม็ดแต่ผมว่านะครับเนี่ย900บาทสนใจยังไงก็ ดิวกันมานะครับ38สร้อย39มีด39มีดโอ้โหยังฝืดสนิมกินนะครับพี่ๆนี่ เป็นด้ามแกะ ด้ามแกะองค์นี้ แกะเป็นรูปอะไรท้าวเวสยักษ์นะครับเอา350ครับพี่ๆเอา350พอ บางๆเบาๆนะโอ้โหความเก่า แต่เป็นดูกนะพี่น่าจะเป็นดูก เนาะ339นะครับ39มีด40 40 40ตบท้ายสักรายการเอ้ยเอารายการเนี่ย นี่40นะครับพี่ๆเอาปิดตานี่ไม่ทราบที่ทิ้งท้ายกัน ปิดตาอันนี้ผมไม่ทราบที่นะว่าที่ไหนนะ เนี่ยครับพี่ๆแต่เก่าดีองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆเอา400บาทปิดตาองค์นี้นะสนใจยังไงก็อย่าลืมเหมือนหลวงพ่อเลยผมนึกชื่อไม่ออกนะ เก่าดีนะพี่ๆเอา400บาท เนี่ยครับลองดูนะ โอเค40รายการนะครับองค์EP นี้122นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ